ทิทางภูขะนิโรทักามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวบุพเพอนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทุปาทิยานังอุทุปาธิปัญญาอุทุปาทิวิชาอุทุปาถิอาโลโกอุทุปาถิตังโขปะนิถังทุกขะนิโรธัขามินี ปฏิปทาอริยะสัจจังทาเวสัพพันติเมพิกขเวบุคเทอน,นุุสุเตสุธรรมเนสุจักขุงอุทุปาทิยานางอุทุปาธิปัญญาอุทุปาทิวิชาอุทุปาติอโลโกอุทุปาทิสังโขปะนิทังทุกขานิโทธามินิ <c oughs> ปฏิปทาอริยะสัจจัง ภาวิตันมิเมพิกเวบุคเคอ,อนานุส,สุตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทุปฏิยานางอุทุปฏิปัญญาอุทุปฏิวิชาอุทุปฏิอโลโกโอุทุปติยาวกีวันจะเมพิกขเวขเมสุอตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวังคังท <c oughs> วาทะ สากรังยะถาภูตังยานะทัสนังนะสุวิสุทังอโหสุอโหสิเนวะตาวหังคิขเวสะเทวะเกโลเกสะมาลเกสะพะมะเกสะัสะสะมณะภานิยา,านิยาปะชายะทเสวะนุสายะอนุตารัง สัมมาสามัมโพพิงอภิสัมพุโทโธปัจจัญญาสิง <c oughs> ยะโตจขโเมพิกขเวมิอิเมสุจตุสุอริยสัตเจสุเอวันติปะริพังพระวาทสาการังยะถาภูตังยานาสัสนังสุวิสุทธังอโหสิอาถาหังพิกขเวสะ เทวเกโลเกสะมาะเกสะมเกสะัสะมะนะคามานิยาปะชายะสะเวทะมะนุสายะอนุตรังสัมมาโพธิงอภิสัมกุทโธทปัจจัญญาสิงยานันจะปะนะเมทัศนังอุทุปาทิ อากุป,ปาเมวิมุติอายะมัตติมาชาตินัติธานิปูนับพระโวติอิทะมะโวจะพักวาอัตตะมะนาปัตจะพักคิวาพิกขูพักวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัตมิจะปะนะเวยา กะระสมิงกัมยะมาณีอายัตมะโตโกทันทัสสะวิระชังวิตะมารังธรรมะจักขุงอุทุปาทิยังกันจิสมุทะสมุทะธรรมังสัพพตังวิโรธะธรรมันติปะวัตติเตจากพระวา จาจเกคุมมาเทวาสัทามนุษสาเวสุมเอตัมพะวาตาพาราณะสิยางอิติอิสิปะตะนีมิคาทายเยอ,อนุตรังธรรมะจากกังประวัติตังอัป,ปะติวัติยังสมเนนะว่า ธรรมนีนะวาเทวีนะวามาเรนะวาธรรมนาเวเกีนะวาโรกัตมินติภูมานังเทวานังสัตถังสุวาจาตุมมะมหาชิกาเทวาสัทธมนุสสาวสุงจาตุมมะหาราชิกานังเทวานังสัตถังสุวาตาวา ติงสาเทวาสัทธะมรุษาเวสุงตาวะติงสนังเทวานังสัทธังสุวายามาเทวาสัทธะมรุสาเวสุงยามานางเทวานังสัทธังสุวาสุติสาเทวาสัทธะมรุสาเวสุงสุตานังเทวนังสัทธังสุวา นิมมาระตีเทวาสัทมนุสสาวสูงนิมมาณระตีนางเทวนางสัตถังสุวาปรนิมมิติวะสะวตีเทวาสัทมนุสสาวสูงปะรนิมมิตะวะสะวตีนางเทวนางสัตถังสุวาพรมมกายิกาเทวาสัทมนุสสาวสูง เอตัมภักคตาภารณะสิยังอิสิปะตะเนพิขะทาเยอนุตรังธรรมจักกังประวัตตังอป,ปะติวัตติยังสมาเนนะวาภาะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรมนาวาเกณจิ วาโลกัดมินติอิอติหาเตนะขาเนนะเตนะวูหุเตนะยาวะพรหมโรกาสัตโทอัพพุคัตชิยะอาจะทะสะส,ะสะหัสสีโลกทธาตุสังกัมปีสัมปะกรัรมปีสัมปะเวทิอัปปะอัป,ปะมาโนจะโอราโลโอราโสโลเกปตุ ระโหสิอติกรรมมวีวเทวานางเทวนุภาวังอัคโถอัพัคขวาอุทานางอุทานิสิอัญญา,าสิตกะโหโกทันโยัญญาสิวัสะโหโกธันโยติอิติอหังอายัสโตโกธันยสาอัญญาโกทันโย ตวะมานังอโหสีติ